ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์3ปคนไทยมีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
สามปอสามเปอร์อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกเนี่ยคนเดียว
เกิดจากผมอ่ะทำไมไม่มีคนช่วยผมอ่ะ
คุณก็คิดเอาเอง
คุณไม่ไว้ใจผมเลยอ่ะที่ผมอยู่กับท่านมา2 ปีเนี่ย
ว่าไงนะ
คุณไม่เห็นผมทำอะไรบ้างเลยหรือไง
พูดดีอย่าไปทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเสียหาย
แล้วจะถูกแล้วคุณมาถามโทษผมทุกเรื่อง
ต้องไปถามเขาดูไม่ใช่ถามผม
ด่าคนอื่นก็ทั่วไปหมดมันใช่ไหมล่ะประเทศเนี่ย
แล้วคุณจะเอาไงล่ะ
ท่านไปหาคำตอบของท่านเองโน่น
คุณไปแจ้งความดิ
โทษผมอีกที
ก็คุณก็ไปถามเขาสิ
กูไม่โมโหใครหรอกไม่กลัวกูกลัวมันทำไมถามอ่ะ
ถามให้มันทะเลาะกันน่ะถนัดนั่นแหละคุณน่ะ
ไม่ถูก
แล้วคุณจะเอาไงล่ะ
ให้ความเป็นธรรมผมบ้างสิ
ไปแจ้งความเลยไป
ไอ้คำเหล่านี้มันไม่พูดไม่ได้เหรอวะ
เอาเรื่องมาเรื่องอะไร
โถคนละเรื่องไอ้บ้านี่โอเคนะพอแล้ว
เสียเวลา